คราวนี้มันจะมีสองรูเราจะใส่รูไหนก็ได้นั่นที่มือ สลักที่มือ ใส่รูนอกก็ได้หรือรูในก็ได้ คราวนี้เราก็ย้ายมาใส่ต่อระวังหัวนะ นี่เราก็ย้ายมาใส่อีกฝั่งหนึ่ง
ยัง ต้องเจาะครับอีกยัง
รูไหน
ครับอีกครับอีก
อ๋อยังไม่เข้ารูเลย เห็นไหมโอเค ดึงแล้วหน่อย เราก็ใส่สลักเข้าไป ใส่แค่กึกเดียว กึกแรกกึกเดียว โอเคนั่นแหละ นี่เราก็ยกรถลง ใส่ขามันอยู่ไหนวะ แล้วเราก็ใส่ขาค้ำ ลากออกมาเลยลากถอยออกมา แล้วลากถอยออกมา เราจะใส่ขาค้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวรอขาค้ำแป๊บนึง แล้วปล่อยได้ละโอเคต่อไปเดี๋ยวเราก็จะประกอบส่วนปีก ซ้ายปีกขวาตรงนี้ที่เราแยกไว้ ทีนี้เราก็มาดู ส่วนประกอบปีกมันจะมี ตัวนี้ ตัวสั้นกับตัวยาว ตัวยาวจะอยู่ข้างหลังตัวสั้นอยู่ข้างหน้า มันจะมีบากอยู่เห็นไหม บากแล้วก็ใส่เข้าไปตามร่องปุ๊บแล้วก็พลิกลงมา มันก็จะเข้าอยู่อย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเราพอเราจับปีกมันจะมาล็อกกับตัวเนี้ยมันก็จะแน่นทั้งสองฝั่งแต่อย่าเพิ่งไขแน่นนะฮะ แล้วส่วนตัวนี้ มันจะมีรูสองรู สองรูตรงนี้แล้วก็จับเข้าไปใต้นี้ อันนี้จะมีน็อตตัวเมียอยู่ แล้วเดี๋ยวปีกก็จะมาเกาะอยู่นี่ปีกหน้ามาเกาะอยู่นี่ แต่ทุกอย่างอย่าเพิ่งขันแน่นยกเว้นตรงนี้ขันแน่นได้เลยแต่ตรงปีกอย่าเพิ่งขันแน่นเพราะว่า บางทีรูอาจจะไม่ตรงต้องขยับ ตรงนี้เราก็ล็อกได้เลย ตรงนี้มันยังจะจับอะไรไม่ได้ตรงนี้มันจะยังไม่เก็บแต่เดี๋ยวมันจะล็อกด้วยปีก เดี๋ยวเราจะลองเอาปีกมานะครับ เดี๋ยวรอใส่ข้างล่างแป๊บนึง อันนี้เราไขแน่นเลย โอเคต่อไปเราก็จะประกอบปีก ตรงนี้ข้างหลังเรายังไม่ได้ไขใช่ไหมเราก็จะประกอบปีกตรงนี้ วางลงไป ข้างหลังเลย แป๊บใส่ข้างหลัง นี่เราก็ดูรูให้ตรง โอเคเข้ายังลงยัง เราใส่ฝั่งนู้นแล้วเราก็ไปไขฝั่งนู้นต่อฝั่งนี้เราอย่าเพิ่งไขแน่น ไปไขฝั่งนู้นต่อ เราก็มาไขฝั่งนี้ก่อน พอเราไขทั้งหมดแล้ว อันนี้เราก็ล็อกได้ นี่ฮะ ทีนี้เราก็ล็อกได้เลย เอาตัวทีเบอร์ 10ไขเลยแป๊บ อันนี้เป็นส่วนของกันชนหน้า เราก็จะมาใส่เข้าไปตรงนี้มีน็อต2ตัว ฝั่งนู้น2ตัวฝั่งนี้2ตัว น็อตส่วนมากจะเท่ากันนะฮะดูเรื่องความยาวอย่างเดียว แล้วเดี๋ยวเราก็ล็อกให้แน่น ทีนี้ก็จะมีลูกยาง นะลูกยางตรงนี้เราก็มาใส่ตรงนี้ ใส่ให้แน่น ทีนี้ก็จะมาถึงล้อหน้า ล้อหน้าก็จะมีสลัก อยู่ข้างหน้าตัวน็อตอยู่ข้างหลังมีรูอยู่ตรงนี้นะครับ ล้อหน้ามีประโยชน์ก็คือตอนเราใส่ตัวพรวนอ่ะ ล้อหน้ามันจะเดินได้ครับยกเหมือนรถเข็นปูนอ่ะ เข็นไป กระดกตูดแล้วเข็น เวลาปรับ ให้มันสูงเวลาที่จะใช้งานก็ให้อย่างนี้ให้มันสูงขึ้น ใช้งานให้มันสูงขึ้นไปเลยนี่มันก็จะไม่ติดดินแต่ลักษณะเงี้ยคือเอาไว้เดินเดี๋ยวลองเดี๋ยวเราจะลองเดินให้ดูว่าเวลาเรายกสมมติแป๊บยกท้ายให้หน่อย ยกสูงเลย สูงเลย ยกสูงเลยงัดเลยงัดเลย คราวนี้ล้อมันจะลอยเห็นไหมฮะ อันนี้มันจะเข็นได้ แต่จริงๆเราต้องปรับ ตัวนี้เดี๋ยวเราลองปรับตัวนี้ปรับตัวนี้ ปรับให้มันลง เดี๋ยวเราจะลองปรับให้ดู หมุนออกมา หมุนลงเลย ว่าเสียงมันดังเนาะ ถอยออกมา อันนี้ในการที่เราจะเดิน เราก็กดให้มันต่ำหน่อย ยกลงนิดนึง
ไถออกอีกหน่อย
อีกนิดนึงเราเดี๋ยวนะ สมมุติถ้าเราจะเดิน โดยใช้ล้อหน้าเดินข้างหลังใส่พรวนอยู่นะ เราก็ กดตัวท้ายมันลงไปหน่อยนึง ให้มันเข้าร่องนะฮะไฟฟันมันเข้าร่องแล้วก็ล็อก คราวนี้เราก็ไม่ต้องยกสูงเหมือนเมื่อกี้ละ ลองยกดู นะฮะยกหน่อยหนึ่งยก เห็นไหมฮะมันก็ไม่สูงถ้าจะให้มันถนัดก็เอามันลงมาอีกอันนี้เราสาธิตให้ดูก็คือเอาแค่ประมาณนี้ก่อน โอเคเดี๋ยวต่อไปจะประกอบ ชุดเกียร์ คันเกียร์กัน เดี๋ยวประกอบคันเกียร์ก่อน ต่อไปเราจะประกอบคันเกียร์ตัวนี้จะใช้สลักตัวสั้นนะฮะตัวเล็ก3ตัว ใส่เข้าไปตรงนี้ก่อน2ตัว แต่เดี๋ยวมันจะมีตัวที่อยู่ในนี้มันจะยากหน่อย แล้วก็ใส่สลักล็อกไว้ คราวนี้ตอนนี้มันเกียร์เนี่ยมันจะโยกไม่ได้จะทำอะไรไม่ได้อันนี้คือมันต้องไปใส่ข้างใน ต้องใช้ฝีมือนิดนึงนะครับ เห็นไหม ถ้าคนใส่ได้ก็จะง่ายเข้าไปแล้วเข้าไปข้างในละ ใช้ครีมปากแหลม จับแล้วก็ยัดเข้าไปในรูนะครับ เรียบร้อยมันจะใส่ประมาณเหมือนอย่างนี้แต่ว่ามันเป็นตัวในอยู่ข้างใน ก็ดี นะ อยู่ข้างในตรงนั้นนะฮะขนาดข้างในนะ โอเคอันนี้มันก็จะโยกเกียร์ได้ละ เกียร์มันจะโยกได้ต่อไปก็จะใส่ฝาครอบ บังสายพาน
แค่หกตัวที่ตัว
เป็นน็อตเบอร์10ตัวสั้นเป็นน็อตเบอร์8ตัวสั้นนะครับ
ไม่มีนะใช่ไหม
ตอนนี้เราก็เดี๋ยวนะตอนแรกเราต้องทาบก่อน ทาบ เพราะคือตรงเนี้ยมันจะมีน็อต3ตัว1 2 3คราวนี้ตรงเนี้ยมันจะต้อง มีรูน็อตมันต้องตรงเดี๋ยวเอาออกนิดนึง เนี่ยตรงเนี้ย มันต้องตรงกับรูนี้คือเราก็ปรับ ใช้ ปรับนี่ปรับได้ หรือเราจะใช้หกเหลี่ยมไขก็ได้แล้วก็ปรับให้ตรง แล้วก็ล็อก หมุนมันตามไป แล้วก็ปรับให้มันตรงกับสลักนี้ คราวนี้มันก็จะลงร่องพอดี นะฮะก็จะไขตัวนี้ก่อนเลยอันดับแรก แล้วก็มาล็อกเพราะตัวนี้เป็นรูสไลด์ จับน็อตตัวสุดท้าย อันนี้ก็ เสร็จละเรื่องของการประกอบตัวรถ ก็มีอยู่แค่นี้เองมันก็ไม่มีอะไร ตัวนี้เป็นตัวดึงดับนะครับ สตาร์ทได้เลยไม่ต้องมีสวิตช์ อันนี้เรียบร้อยละ เนี่ยเรียบร้อยแล้วประกอบรถ เติมน้ำมันเกียร์2 ลิตร น้ำมันเครื่องก็ดูตรงนี้เปลี่ยนบ่อยๆถ่ายบ่อยๆอันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่อง อันนี้ เราเติมน้ำมันเครื่องดูให้น้ำมันเครื่องมาถึงตรงนี้พอ ตรงเนี้ย ประมาณเนี้ยมองเห็นนะมองเห็นน้ำมันเครื่องนี่ถ่าย นะฮะส่วนไอ้ตัวน้ำมันเกียร์ก็มีตัวถ่ายอยู่ข้างล่าง ตรงนี้ตัวเติมตัวถ่ายอยู่ข้างล่างนู่นเห็นไหม นี่เสร็จละ เดี๋ยวจะต่อไปก็จะเป็นประกอบพรวน โอเคนะครับ Ep2 อันนี้ประกอบรถพรวน